สวัสดีครับ ผมนายกฤษณะ ภูมี 031 3/2 วันนี้ผมจะมาท่องคำศัพท์สมรรถภาพ 5 คำครับ CYCLING cycling การปั่นจักรยาน PLANK plank ท่าแพลงก์ KETTLEBELL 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 MUSCLE muscle กล้ามเนื้อ JUMP ROPE jump rope กระโดดเชือก ขอบคุณครับ
จิมโรงยิมเคยอ่านยัง เห็นเขาเปล่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ถ่ายยังเนี่ย ฮะ ถ่ายตรงไหน ทำไมเออ เอาใหม่ปะ